Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน
เอาละครับรอบนี้เป็นการประชันเสียงดีนะฮะน้องจีจี้จากจังหวัดตรังแล้วก็น้อง
ครับ น้องวาวาจากสุรินทร์
อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุดเหนือจังหวัดตรังนะคุณสมบูรณ์ศรีผอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าได้หนึ่งล้านหรือสองล้าน
จะเอาไปเป็นอาหารกลางวันแล้วก็ซ่อมบำรุงโรงเรียนบ้านกอหลักและก็กลุ่มโรงเรียนตำบลน้ำผุด
อ่า
อ่านี่คือตรังนะฮะฟังสุรินทร์คุยกับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณไกรศักดิ์วรทัศน์สวัสดีครับ
ตรัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราก็จะเอาเงินส่วนนี้นะครับไปทำโครงการโลกของช้างหรือ Elephant World ซึ่งเป็นโครงการที่จะสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับช้างในทุกๆด้าน
โอเคครับพี่
ผมเอาใจช่วยเลยฮะ
น้องวาวาเตรียมเพลงอะไรมาร้องคะ
เพลงรอยแผลเป็นค่ะ ของคุณคัทยามารศรีค่ะ
คัทริยามาลสีน้องจีจี้ล่ะจ๊ะ
คัทยามาสีนะโอ้
เพลงควักหัวใจค่ะ
ของคัทยามาลสี
ของใหม่เจริญปุระค่ะ
ของใหม่โอ้ยเพลงเร็วๆเลยนะ
เพลงเร็วเพลงเต้นเลยอ่ะ
เออโอเคไปจีจี้เราไปเตรียมตัวกันนะจ้ะ
วาวาพร้อมนะคะรอยแผลเป็นของคุณคัทริยามารสีโดยวาวาสุรินทร์
เชิญครับ
บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนักแผลมันใหญ่นักต้องรักษานาน เขายิงจนสมลมสุนเขาซัดเสียพรุนเลือดสานก็คงไม่นานแผลมันก็หาย แต่แผลเป็นนั้นสิมันผนึก ฝังรอยอยู่ลึกให้นึกจนตาย รักกันไม่ทันถึงสองปีรอยร้าวก็มีง่ายง่ายไม่เคยเสียดายตามใจ เถิดหนอ สุขเถิดจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่ยังกา ไม่แงนหน้า รอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้พอ ไปดีเถิดหนอ อโห สิ กรรม อยู่อย่างคนแพ้ ให้แผลเป็นเพื่อนแผลเป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำน้องจนมอสอขอลา อีกทั้งราคาก็ต่ำขอไปตามกรรม ตามวาสนา
หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคำไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลยรักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง รักนั้นเชื่อกันลำบากไม่อยากเสียใจอีกครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม
สุรินทร์นะครับเป็นคนที่เสียงเพราะนะครับเสียงเพราะแล้วก็นุ่มอารมณ์เพลงดีนะครับส่วนน้องจังหวัดตรังเสียงนี่เพราะอยู่แล้วแล้วก็เป็นดนตรีที่ร็อกแต่น้องเต้นน้อยไปหน่อย
ครับ
แต่ควายเป็นร็อกต้องร็อกยิ่งกว่านี้อีกหน่อยถ้าเป็นมวยที่ผมบอกตามตรงว่าคู่ขี้มาก
ครับ
เหมือนมวยหรือฟุตบอลคนละสไตล์
ครับ
คนหนึ่งมวยฝีมือคือรอเก็บอาวุธคอยโต้กับมวยพันดุ
เออ
มวยบูน้องจีจี้นี่มวยบูเลย
ครับ
น้องวาวาเสียงใสครับกังวานตามอยู่ยี่สิบคะแนนถือว่ากดดันนะครับ
ครับ
มีผลแพ้ชนะได้แต่ว่าดูแล้วน่าจะมีลูกเล่นมีอะไรที่ดีกว่านี้นะเพราะคุณคัตริยานั้นเขาลูกเล่นเขาเยอะแต่อาจจะยังยังปล่อยไม่หมดส่วนน้องจีจี้เป็นคนที่ชอบเต้นแต่ว่าเสียงดีนะครับเสียงมีพลังด้วยครับ
พี่กลับมองตรงข้ามกับพี่แอดตรงที่ว่าวาวาเนี่ยร้องเป็นตัวเองดีถ้าเกิดเป็นคุณแคทเขาจะร้องแบบหนักแน่นเข้มแข็งแต่นี่เขาร้องออกไปแนวหวานและเขาร้องเป็นตัวเองของเขาดีชอบชอบส่วนจีจี้ของเรานะคะสำหรับเพลงของคุณใหม่เพลงฟักหัวใจเนี่ยนะคะ คนแก่ก็ชอบฟักหัวใจอะไรเงี้ยควักหัวใจจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้พี่ตั๊กร้องบ่อยมากเลยสมัยก่อนๆนะคะ
จริงหรือเปล่าฮะ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
พอฮะพอฮะพอฮะ
เพลงนี้ได้พวงมาลัยคืนหนึ่งเนี่ยโอ้โห
จริงหรือเปล่าฮะ
ยังไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
เท่าไหร่
ก็ไม่ได้ คือหนูเป็นคนเสียงดีนะคะจีจี้แต่เพลงร็อกดนตรีมันจะหนักมันจะแน่นเสียงของเราเราต้องสู้กับดนตรีแข่งกับดนตรีให้ได้
เสียงไม่หนักแน่นพอหรือไง
เออมันยังเบาไปมันต้องมันกว่านี้นะคะแค่นี้เนี่ยนิดเดียวเองขอมันกว่านี้อีกนิดนึงเท่านั้นแหละ
เออ
เข้าใจไหมคะ
โอ้ย
ชาวร็อกชาวร็อก
พี่บอกเลยว่า
ชอบเหรอ
ชอบมากตอนที่น้องร้องเค้กไก่ซิมไหลถ้อยเค้กไก่ซิมไหลถ้อย ซิมไหลถ้อย ถ้อย
เดี๋ยว เพลง อะไร อะไร
เวอร์ชันจีน
แขกไก่ซิมไหลถ้อย
แขกไก่ซิมไหลถ้อยเอาหัวใจมาดู
ชอบมากน้องจีจี้เนี่ยเจิดจรัสมากสำหรับพี่
จีจี้เจิดจรัส
เปล่งประกายมาก
ดีมาก
คือบางคนเนี่ยเวลาจะมาแข่งประกวดเนี่ยจะไม่กล้าร้องเพลงเร็ว
เออ
อย่าไปกลัวเอาที่ตัวเองชอบตัวเองถนัดแล้ววันนี้ต้องบอกว่าจีจี้ทำสิ่งที่ถนัดได้ดีมากๆ
น่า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 
ได้ใจได้ใจชอบ
ชอบชอบ
แต่น้องวาวา
วาวา
วาวาเสียงหวานมากถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยน้ำอ้อยว่าหวานแล้ว เสียงน้อง วาวาเนี่ยหวานกว่าอีกจะบอกให้
น้องวาวา มีจุดเล็ก ๆ ที่ควรจะไปปรับก็คือ เวลาร้องเนี่ยไม่ค่อยแม่นโน้ตมันมันปลิ้นขึ้นปลิ้นลงนิดๆโดยเฉพาะเสียงต่ำอย่างนี้ภาษาเพลงเขาเรียกตายต่ำคือพอลงโน้ตต่ำแล้วมันลงไม่ถึง เวลาขึ้นโน้ตตัวสูงก็ไม่ถึงโน้ต แต่ว่าเสียงเพราะเหมาะกับเพลงที่เราเลือกมาด้วย
ครับ
ส่วนน้องจีจี้ก็เสียงดีเลยนะครับ
กระทิมไหลถ้วย
เสียงดีเลยแค่กระทิมไหลถ้วยเนี่ย ผมเขียนไว้ว่าพลังสำรองของเขายังน้อยไปนิดนึง เพราะว่าการร้องเพลงร็อกเนี่ยมันต้องมีพลังในการบิวให้คนรู้สึกได้ว่ามัน strong มันเข้มแข็งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ดีของน้องจีจี้คือ groove ดีคือร้องไปตาม beat เนี่ยเหมือนกับแบบเวลาเราฟังแล้วเราโยกตัวตามเนี่ยดีมาก สรุปแล้วทั้งคู่ ผมคิดว่าสูสีครับแล้วแต่ใจใครชอบ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คะแนนของทั้งสองคนกรรมการคุยออกมาแล้วนะครับมีทั้งจุดดีแล้วก็จุดด้อยนะฮะแต่ตอนนี้ฝั่งที่ได้เปรียบน่าจะเป็นจังหวัดตรังเพราะมีคะแนนนำอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะฮะดูซิว่าน้องวาวานะฮะจากจังหวัดสุรินทร์จะตีตื้นขึ้นมาจนแซงเข้ารอบไปได้หรือไม่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
เดี๋ยวรู้ผลครับ